เฮ้ย เอาอะอย่างเอาอะแดงมันจะไหม้แล้วตอนนี้โอ้โหเป็นไง แน่นอนจริงๆ จะได้แดกดีไหมเนี่ย
โอ้โหไงมังกรพ่นไฟ
เป็นไงโอ้โหเป็นไงอ้าวเป็นไงโอ้นี่มึงเล่นอะไรกัน
โอ้โหเป็นไง
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาตั้งแคมป์กันในป่านะครับ นี่ วันนี้ก็มีสัมภาระเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตั้งแคมป์กันนะฮะ บรรยากาศแบบ ป่าตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ป่าลึกมากนะครับอันนี้
กูพาป่าตรงนู้นมาอ่ะอ้อมมันนี่เลยไง
มี บ้านร้างด้วย อันนี้ก็เป็นบ่อตกปลานะครับ ที่เราจะมาตกปลาทำอาหารกัน
บรรยากาศ
อยู่24 ชั่วโมงเลยอะนะ
แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะตั้งเต็นท์กันตรงนี้นะฮะ หมายใหม่ อันนี้เราเปลี่ยนหมายกันแล้วนะฮะ ไปดูตรงบ่อปลาบ่อใหญ่นะครับ เอารถเก๋งมาบุก วันนี้ก็มีบ่อใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับผม
โหแม่ของกระเทพอ่ะ
วันนี้ตอนนี้เรากำลังกางเต็นท์กันอยู่นะฮะ
โหจริงกระเทพมากเลยอ่ะ
แล้วก็แพนมาเป็นเรา
อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่นะ
700 กว่านี่ดูผมนี่
อะไรก็แบบ เอามาของเราไม่ต้องใช้เสื่อ
ลายพรางราคาพันกว่าล้าน
ของเราไม่ต้องใช้เสื่อ
เดี๋ยวนี่ของเขา700 กว่านี่ดูนี่200 กว่า
ไหน200โชว์หน่อย
200 กว่าล้านเอาไป200 กว่า เอ้ได้เลยลูกพ่อเดี๋ยวพ่อกลางให้ดูระดับนี้นะทิศซ้ายไป
โอเคตอนนี้เราก็ได้สถานที่ตั้งแคมป์กันแล้วนะฮะมีบ่ออยู่ข้างหลัง เอาไว้ตกปลานะครับบ่อแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่นอน ไม่ค่อยรกเท่าไหร่แต่ตรงเดินทางเดินไปบ่อก็จะรกหน่อยนะครับเป็นบ่อใหญ่นะครับ
เขาบอกของพี่ก๊อฟชิดซ้ายไป
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 โมง เต็นท์เขาอยู่นี่
ให้สองลูก
เสียบเข้ารูไหน
เอา โอ้เนี่ย
แล้วก็มายัดเข้ารูนี่
บอกแล้ว กูไม่น่าตามมึงเลย
ลุงก๊อฟ แล้วถ้าคืนนี้พายุมาล่ะ
ฮะ
โยก
ถ้าคืนนี้พายุมาทำไงเนี่ย
หนีเข้ารถไง
แหมอย่ามาพูดว่าคืนนี้พายุมาเลย เดี๋ยวเมียกลับเผลอๆเก็บเต็นท์กันแล้ว
มีอะไรไม่มาไม่มา
เฮ้ยออส
พี่ไม่มีเมียพี่เสิร์ช
ถึงเมียกลับเก็บเต็นท์มาเดียว
เออ
ปอมบอกเวลมากางเต็นท์ กูไม่มีเสือไม่มีอะไรเลยไม่เตรียมเที่ย
มาแล้ว โอ้ผมฝากเดินไปหามา
ในนี่ไงเนสในรถเขาอะมีผ้าห่มหมอนอะ
ไม่ทันไรเลย
เรียบร้อยไปแล้วครับ เต็นท์ราคา200
กูเรียบร้อยตั้งแต่วัน
เนี่ยฮะซื้อของถูกมาใช้กันเนี่ยฮะดูหน้าตาก็ดีเฮีย
ใครอ่ะใครอ่ะ
บอกแล้ว
ซื้อเต็นท์ซื้อเต็นท์ถูกมาใช้
700
เออแค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้ยหักเอาอันนี้อะไรมาดามอ่ะเหล็กอ่ะ
เนี่ยก็
เหล็กที่ไหนมาวะเนี่ยในป่าลึกขนาดนี้มีเหล็กด้วยเหรอเนี่ย
มันหักตั้งแต่ที่บ้านแล้ว ทดลองอ่ะทดลอง
เดี๋ยวดูสภาพนี่ฮะชีวิตต้อง DIY ครับผม
ช่างใหม่บรรลัยโยน รู้จักไหม
ช่างใหม่อะไรโยน
ไม่อะไรอ่ะบรรลัยเลย
นี่โอเคตอนนี้เราก็ตั้งเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปตกปลาหรือว่า ไปล่าหมูสักตัว เอามาย่างนะฮะย่าง คืนนี้เราต้องย่างอะไรกินกันสักอย่างหนึ่งนะฮะพี่ก๊อฟพร้อมตกปลายัง
ยังเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนแป๊บ
อันนี้คือเครื่องปั่นไฟนะครับ มีพัดลมมาด้วยแน่นอนจริง
แน่นอนจริง
ๆนี่ฮะมีไฟมาด้วยพกไฟมา
ปึ๊บ
ยังไงฮะ
ไอพี่
ยังไงครับช่างรู้สึกว่ามันเป็นยังไงครับ
ไม่แล้วไงครับ
เรียบร้อยครับ เครื่องปั่นไฟ
เอาสับมันเต็ม
เจ๊งไปแล้ว
เขากะเอา
อย่างเอาอ่ะอย่างเอาอ่ะ
ไปถ่ายที่
อย่างเอา
เดี๋ยวมาเรื่อยๆ
อะไรวะ
เครื่องปั่นไฟอย่างเอาอ่ะ เอากูเขาแล้ว
เอากูเข้าแล้ว
ซื้อมาเอากูเขาแล้ว
ใช้งานไม่ได้จริง
เฮ้ยตอนแรกลองแล้วนะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
วันนี้มีอะไรดีบ้างเนี่ยเต็นท์ก็พัง
แต่ยังไม่ลองปลั๊กนะเพิ่งใส่ปลั๊กมาไง แต่เมื่อกี้
อาจจะเป็นเพราะว่าปลั๊กพังใช่ป่ะ ผมรอไปตกปลาอยู่เนี่ย
พี่ไม่เป็นแล้วทำไมไม่บอกผมอ่ะ
บ่อสวยด้วย
สามารถล็อกเปลือกไม้ได้
เมียรู้ตัวอีกทีก็คือมาส่งถึงบ้านแล้ว
นี่เดี๋ยววันนี้เราจะไปตีกับปลอมแล้ว
แล้วมันเอากระติกไปไหนเนี่ย
ขอยืมกระดี่ตัวนะ
ฮะ
ตัวไหนเด็ดอ่ะ
เออหยิบไปแล้ว
ตัวนี้แล้วกันดูแล้วน่าจะถูกเดี๋ยวเผื่อทำเขาพัง โอเค พร้อมตีอ่ะปอม ลกเกิน โคตรลก ก็ตรงนี้ได้อยู่ คนไม่เคยตีปลานะครับไม่ค่อยเก่ง โอเคตอนนี้เราใช้เป็นเหยื่อกระดี่แล้ว
เข้าเมืองไป แมคโครเปล่า
ทำไร
ซื้ออุปกรณ์
โอ้ยไม่ได้ปลาเลย หิวหมูแล้วไปกินหมูเฮ้ยหมูสุกยังวะ ไม่ตกแล้วปลาเปอ
อิ่มก็มา
กินก่อน
ย่างหมูย่างเป็ดกินนี่หว่า
ฮะ
หมูย่างน่ากินมากเลยโอเคตอนนี้
แป๊บหนึ่ง
หมูย่างของเราก็แบบ
อยากกินอะไรย่างนะ
โคตรน่ากินเลย ปลาย่างคงไม่ได้กินแล้วล่ะดูจากทรงแล้วปลาไม่กินเหยื่อเลย นี่แบบเนี่ยดูเด้งๆไง
ไปเลยขับรถไป
น่ากินว่ะเดี๋ยวลองหน่อย
หายหน้ากูหายหน้ากู ดู
หน้ามันจะฟินอะไรขนาดนั้น นี่ดูเป็นไงพรีเมียมแด <laughs> พรีเมียมแร
เนี่ยเอาด้วยเอาชอบเนี่ยไหม
ก็อร่อย
การเดินกัน
สุดยอด
การมายืนให้ตรงนู้นการมายืนให้ตรงนู้น
เออกินต้องกินไง ต้องกินแบบคนนั้นอ่ะ
ตรงนู้นไปทำหน้าแบบ
หมูเป็นไงบ้างเค็มไหมวะ
อืม
เอาละ
นะ
อืม
นะ
อืม
เค็มไหมวะ
ฮะ
เค็มไหมวะ
กำลังดีพี่
เขากินแบบคนป่า
ยอดเลยอะเป็ดมีอะไรกินเนี่ยพี่
เนื้อไงเนื้อทั้งนั้นเนี่ย
ใช่เหรอ
น้ำหมูป่ะ
เนี่ย ร้อน
รอที่พ่อตัดเดี๋ยวรอมันสุกก่อน
ร้อย
เนี่ย
ตัดหมูแกหิว
เนื้อทั้งนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
เราเหรอ
เราจะมากินหัวเป็ดกันนะครับทุกคน
ร้อนอ่ะป้าก็เป็นอย่างนี้
อือหือ อร่อย
มีเยอะแยะ
โอ้ยร้อน นี่ลิ้นเป็ดฮะ
ลิ้นเป็ดเป็นไง
ถูกปะเนี่ย
ถูก
เหนียวยังวะ
มันก็เหนียวเหนียวเงี้ยแหละถ้าแห้งๆมันจะกรอบๆหน่อย
เอาแห้งมาล่ะ
ถูกเห็นไหมไม่แดงเลย
เอ้ยอันนี้แดงๆเนี่ย
เหี้ยมันลมมันต้องแล้วมั้งเนี่ยลมเริ่มมา
ไปอีก
170นะก็เก้าอี้อ่ะ
เนาะ
โคตรอร่อยครับทุกคน
170
140มั้ง
อาหารเหนียว
มันมีแพงสุด69แล้วก็ ส่งลิงก์ไปให้เอาอันนี้ถูกสุดแล้ว100 กว่าบาท
แต่เป็นเล็กไม่หน่อยนะ
อ๋อมีเฟซ
โอ้ยมือเปิดหมดแล้ว
เมีย
ฉีกออกมาฉีกออกมาแบบนี้
ในไหนวะในอันนี้เมียซื้อให้ด้วย เมียอารมณ์ดีอยู่ดีอารมณ์ไหนไม่รู้ซื้อนี่บอกเอาเปล่าอยากได้เปล่า
ยังก็ปอบลง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วอะไรแดงๆอ่ะเลือดเหรอ อ๋อนึกว่ากัดในมือจะเลือดออก
กินมืออร่อยจนถึงขั้นเตรียมมือ
อร่อยมาก สุดยอด
เหรอ
acting ดีป่ะ
สุดยอด
โอ้ป้อนน้องเหรออันแน่แน่แน่
ไม่เคยอร่อยขนาดนี้มาก่อน
ไหนวะ นี่ไงเก้าอี้
ปากเป็ดย่าง
169
ปากเป็ดย่างที่อร่อยที่สุดในโลก
พี่ก๊อฟลองดูแบบที่มันเป็นสองอันเนี่ย
สองอันยังไง
ที่มันเป็นสองอันอันสองอันคู่กันแล้วมีที่วางของอยู่ตรงกลางที่มีวางแก้วน้ำ
นี่หมู
ด้วยโอ้หลายร้อยเลยนะ
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย
ซื้อเต็นท์อันนี้ได้หลังเลยมั้ง
นะร้อนๆเลยครับ ลุงคลิปนี้ออกเลย
โอ้คีบออกก่อนคีบออกก่อนไฟลุก
ร้อนๆเลยฮะร้อนๆเลย
สุกหรือยังอ่ะร้อนๆอ่ะมันร้อน
มีเดียมแร
ไม่มีเดียมแรกินได้
มึงกายตัดให้หน่อยอ่ะ
เยี่ยมเลย
โอ้ยร้อน
อันนี้หิว
ร้อนอะไรขนาดนี้ครับทุกคน
อันนี้หิวใช่ไหม
<coughs> ปลาไม่ได้กินแล้วฮะกินหมูย่างแทนเราไปล่าหมูกันมาครับเมื่อกี้ สุดยอด บรรยากาศโคตรดีอะตอนเนี้ยพระอาทิตย์ตกดินแล้ว
เฮ้ยใหม่แม่งลงมาเลยหรือเปล่าวะเนี่ย
โอเคตอนนี้ก็ เวลาใกล้จะมืดแล้วนะครับ ผมก็ยังกินหัวเป็ดย่างอยู่ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เรารอเนื้อย่างนะครับกำลังออกจากป่าไปซื้อมา มีเนื้อย่างแล้วก็สปายสักนิดหน่อยโค้กอีกหน่อยนึง จริงๆแล้วตรงนู้นที่เราดูตรงหมายแรกที่เราจอดอยู่ตรงพุ่มหญ้าตรงนู้นนะ มันมีปลาช่อนเยอะไงแต่ว่าจะไปตกแต่คงไม่ได้ไปแล้วล่ะมืดแล้ว อร่อยอร่อย โอเคเดี๋ยวปิดกล้อง รอกินเนื้อย่างดีกว่า ไอ้เนื้อย่าง
ย่างไทย
สุดยอด
อร่อยเกลือ
ถ้าไฟลุกก็ต้อง
อร่อยเกลือ
โรยเกลือหน่อยเลย
ยกออกนะ
เออเกลือหน่อย
มันจะไหม้
นี่ครับโอ้โหเป็นไง
กรอบ
ร้อนๆเลยร้อนๆ
มันเหนียวขนาดนั้น
โอเคเดี๋ยวเราคืนนี้เราก็จะกินเนื้อย่างกันครับปลาย่างคือเราตกปลาไม่ได้นะ
ตัดไม่ได้เลย
ตอนนี้เหลือแค่4 คนแล้ว Survivor
โอ้ยผู้ สี่คน
ชีวิตรอดในป่า
เอาชีวิตรอดจากยุงตอนนี้ยุงเยอะดีแล้วเรามีกยโอ้โหเป็นไงไฟลุกโชนโอ้โหสุดยอด
โอ้โห กอยอดีกว่า
ไหม้ไหม
ฮะ
ไม่เหลือ
สุดยอด
กอยอดีกว่า ไหนอะพี่
โอ้เป็นไงเชฟเป็นไง
ไหนอะหมดแล้ว
อื้อหืออื้อหืออื้อหือทำผีเลย
เอาออกอะไม่ หมดยังกอยออะ เปล่า หมดยังใหม่กอยอ
มีลองข้างหลังพี่ก๊อฟในถุงอ่ะ
ย่างบานเลย
ถุงที่ผูกอ่ะ
ผมคือผูก
โอ้โหเป็นไงฮะ
โอ้ยของดีเลยอะเนี่ย
น้ำเมี่ยงมีเดียมแร
เอากรรไกรหนีบไหม
อันนี้เราใช้ระบบปั่นไฟจากรถนะ นี่ติดไฟวันนี้
หลักการก็มานะครับผมหลักการก็มา
เป็นไงสุดยอด
สุดยอดถ้าเปิดพัดลมปุ๊บดับปั๊บเลย
เปิดพัดลมปุ๊บแบตหมดแบตไม่พอ
<laughs> แบตไม่พอ
นี่
ไม่มีสายชาร์จซัมซุงอะ
เนื้อย่าง
มีพี่ในรถเลย
เนื้อย่างแบบมีเดียมแรแรจะไม่สุก
มันสุก
แอะ
แรดูแล้วเหมือนจะไม่สุก
บิว หยิบสายชาร์จใน
ของดีนะ
รถ ใหม่ดิ
รีวิว
สายชาร์จซัมซุงอะ
เหนียว เหนียวนุ่ม
ไม่รู้
สุดยอด เหนียวนุ่มใช่ไหม เหนียวนุ่มแบบเคี้ยวไม่ขาด
คอนโซลกลางเปล่า
อยู่นี่อยู่ในเก๊ะนู่นเก๊ะหน้าเลย
มันจะมืดๆหน่อยนะครับทุกคน กินจุ่มหน่อย อร่อยมาก โอเคเดี๋ยวคืนนี้เราขอกินเนื้อก่อนเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้า
เฮ้ยมึงจะปิดกล้องแล้ว
อย่าเอ้า มึงจะทำอะไร
เปล่ากูจะบอกกูหล่อนะเองไป
ชิบหายหลายรอบแล้วมึงเนี่ย เช้าวันแสนสดใส <laughs> ว่าไง Survival ยังไม่ตื่นกันเนี่ย
ครับตายไงอะ
ฮะ เอาอีกหน่อยอะ
คือโดนผีหลอกงั้น
ต่ออีกหน่อยอะ
เดินรอบเต็นท์ทั้งคืนเลยว่ะ
บ้า นี่ฮะ นั่งตกปลาทั้งคืนเลยไม่รู้ว่าดีดหรือยังไง นี่คืนตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
นอนไปมั่งแล้ว หลับตื่น
เราหลับตื่นๆนะ
ได้ปลาได้ถ่าย
เฮ้ย เอาอะอย่างเอาอะ
เปิดเลย
โหถ่ายไม่ทัน นี่ครับทุกคน ทับทิมทับทิม
ของจริงครับไม่ได้มาเอาอะไรมาแฝงนะโอ้ยทีมมันหลงอยู่ได้ยังไง ย่างเลยไหมครับทีมย่าง
มันต้องย่างไงย่างป่ะ
เอาดิ
ขอกินเลย
เอ้า มันกินตอนเช้าจริง
ปล่อยปล่อย
ทุกคนดู
สำเร็จแล้ว
แหมถ่ายไม่ทันตอนปลากิน
กูจะเทเหยื่อทิ้งอยู่แล้วนะ
จะกลับกันอยู่แล้วครับทุกคนได้ทับทิมหนึ่งตัวเฮ้ยอยากเอาอ่ะ
เฮียตกทั้งคืนได้มาเท่านี้
ตกกลางคืนได้ทับทิมหนึ่งตัว นี่เตาเรายังอยู่ครับ มื้อเช้าของเรายังอยู่ครับ หมูย่างหมูย่าง นี่ทับทิมอีกหนึ่งตัว อย่างเอาอ่ะ
กูอยากจะเห็นนะร้อนที่หาย
ล่มไงล่มล่มล่ม
ฮะ
ล่มเดี๋ยวกูปักล่มให้ล่มอยู่ไหนอะ
ครับ
เนี่ย ขาลง
แดดยังร้อนนะครับดู พระอาทิตย์สุดยอดโคตรร้อนเลย นี่เป็นไงเชฟยามเช้า เชฟยามเช้าของเรา กับ เนื้อหรือหมูเนี่ย
หมู
กับหมูย่าง คุโรบุตะ
โรบุตะมัวไม่ใช่ครับ
อะไร หมูคุโรบุตะ
ไม่ใช่
หมูหรือเนื้อว่าคุโรบุตะ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เป็นคอหมูย่างนะครับแม่งย่างหรือเผาก็ไม่รู้
คารามาตะ สูตรกูเองอ่ะ
ปลาเรายังนอนรออยู่นี่ฮะ รอขึ้นตะแกรงย่างอยู่ตอนนี้หมูยังไม่สุก
เป็น หมูเลี่ยมแลนะหมู
แรงมันจะไหม้แล้วตอนนี้โอ้โหเป็นไง แน่นอนจริงๆ จะได้แดกดีไหมเนี่ย
โอ้โหไงมังกรพ่นไฟ
เป็นไงโอ้โหเป็นไงอ้าวเป็นไงโอ้นี่มึงเล่นอะไรกัน
โอ้โหเป็นไง โอ้โหไง
หยุดเขาไม่อยู่จริงๆเป็นไงโอ้โหมันนี่เดือดเป็นไงโอ้โห
พอก่อนใช่ไหม เดี๋ยว
อย่างเอาอ่ะ
เรามาเฉือนดูเนื้อข้างในกัน
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไหนมีดอยู่ไหนมีด
เดี๋ยวเรามาเฉือนดูเนื้อข้างในกัน
มีหญ้าติดไว้เลยฮะแม่ง โคตรอนามัย อยู่แบบบ้านๆครับอยู่โอ้โหแทบร่วง ว่า วางให้มันกลางๆหน่อยไม่ได้
เพิ่มไม่ได้ต้องเพิ่มแรงโน้มถ่วงฝั่งโน้น
ถ่วงหน่อยถ่วงริมนู้น
ตรงนั้น
หลักการก็มายังไงมีดโอ้โห
โอ้โหไง โอ้ย
ไม่เข้า
เหนียว
เหมือนเดิมเลย
มีด
หั่นไม่เข้าเลยครับ
เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมา
อุตส่าห์หมักไว้ทั้งคืน
ไง ยังไม่เข้าอ่ะเฮ้ย หมูชิ้นนี้มันมาตัก โอ้โห
เหนียวจัด
โอ้โห ว่าจะสไลด์โชว์แบบนี้นะฮะโอ้โห
สไลด์หาอะไรหั่นยังหั่นไม่เข้าเลย
เราต้องเถือก่อนบ้าง
เราต้องบังก่อนนะครับ นี่มันมันหมูชัด
ขั้วเนื้อ
คอหมูย่างมันก็จะเยอะๆหน่อยนะ ไฮไลท์ไปอีกทีบู
อะไรอ่ะ
บูโอ้โหเป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง พี่ก๊อฟนั่งอยู่นู่น มึงกับกูเล่นกันอยู่นี่เละเลย
หมูกูหมู หมูกูหมดจบกัน
ไม่ใช่มันดำเกินไปหรือเปล่ากูว่า
นะ เนี่ยนะ เนื้อเกรดดีเนื้อเกรดดี
ไอ้เหี้ย ตอนแรกก็น่าแดกอยู่มึงเล่นซะดำไปหมดเลย
เฮ้ยสีสวย สีสวยเนี่ย เนื้อดีเนื้อดี
สวยไหมทุกคนเป็นไง
หากินยากอะไรเงี้ย
เพราะว่ามีใครก็ยากกันขนาดนี้เนาะ โหเป็นไงไฟลุกโชน ย่างหรือเผาเนี่ย
เหมือนเล่นนะครับ
ต้องมีเกลือซะหน่อยอ่ะ โรยไปแล้วแบบมันจะแบบเค็มๆอ่ะ นะ จะกินอะไรมันไม่ได้มันดำขนาดนี้
ฮะ
ต้องตัดทิ้งตัดไปตัดมาเหี้ยเหลืออยู่หน่อยเดียว
เอาออกไปหน่อย
เดี๋ยวเรามาแต่งหมูให้มันสวยหน่อยนะ
ท้องจะระเบิดป่ะน่ะ
นี่ ปลาย่าง ต่อด้วยปลาย่างหมูย่างดูท่าจะไม่ได้กินแล้ว ไม่ขนาดนี้ ไงครับปลาสดๆ นี่ก็คือทีมงาน Survival ของพวกเรา
มันจะไหม้ไปวะเนี่ย
โอ้ยไฟมันลุกงั้นอ่ะ
มันแรงไปวะ
มึงก็ผิงๆไว้หน่อยดิ
เอาหมูออกก่อนสิ มันหมูมันทำให้ไฟลุก
นี่เนื้อปลาย่าง สภาพโคตรน่ากินเลย โอ้ย โหเนื้ออย่างนิ่มอ่ะ เป็นไง กินแค่นี้พอ หวานมาก เหม็นคาวนิดหน่อย โอเค ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะฮะสำหรับทริปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืม ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กับพวกเราด้วยนะครับ
โอเคอ่ะร้อนหน่อย
<laughs> ร้อนจนหาที่อยู่ไม่ได้ อันนี้ก็คือปลาอีกตัวหนึ่งที่เราตกได้มา ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย
อะไรวะ
นี่หมูย่างเรา
เอามึงถ่ายด้วยเนี่ย
<laughs> ถ่าย
โอ้โห
หมูย่างเชฟใหม่
มึงก็รู้หมดเลยเด็
<laughs> นี่เป็นไง หมูย่างคุโรบุตะที่เราย่างไป
อ๋อย่างให้หมากิน ไม่ได้ไหม้เลยไม่ได้สุก
ไม่หรอก กำลังอร่อยเลยเนี่ย
อืม